สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับซิสเฮริน่าโคนะคะ ที่ประจำการอยู่channel นี้ทำการอ่านไพ่ทำนายรัก ทำนายชีวิต หรือเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากกันในเรื่องของการพัฒนาชีวิตการพัฒนาตัวเอง การเข้าใจตัวเอง การรักตัวเองและการตื่นรู้นะคะ ที่สำคัญคือใครที่มีปัญหาอยากปลดล็อกชีวิต อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะหลุดออกจากความทุกข์นะคะ ติดต่อซิสเข้ามาได้แล้วก็ดู description ใต้คลิปนี้นะคะ ว่า channel นี้ซิสสามารถ support อะไรชีวิตของคุณได้บ้าง และวันนี้เป็นหัวข้อที่เพื่อนๆหลายคนมีคำถามเข้ามานะคะว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมนะคะ วันนี้ซิสมีคำตอบมาให้กับ 3 ตัวเลือกนะคะ ก่อนจะไปเลือกนะคะ มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า คุณแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันและไม่เหมือนกันนะคะ คุณจะต้องรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองให้ดี เพื่อที่จะพิจารณาคำตอบจากหน้าไพ่ตรงนี้ด้วย กับการลาออกจากงานกับการเปลี่ยนงาน เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร แล้วตัวเราเนี่ยควรจะปรับปรุงเรื่องอะไรหรือมีอะไรเป็นอุปสรรคในชีวิตของเราอยู่ตอนนี้ที่เราควรจะเคลียร์มันนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงาน ไปฟังกันเลยค่ะ กับ 3 ตัวเลือกให้เลือกกันเลยค่ะ ตัวเลือกที่ 1 นะคะ ตัวเลือกที่ 2 ตัวเลือกที่ 3 โอเค ถ้าเลือกไม่ได้ลองรีวายกลับไปดูนะคะ แล้วก็ตั้งใจเลือกดีๆ และไปดูคำทำนายกันค่ะ ตัวเลือกแรกที่เพื่อนๆเลือกไพ่ใบนี้มานะคะ กับคำถามในใจของคุณวันนี้ว่าเราจะเปลี่ยนงานดีไหมนะ ขอดู energy ของคุณก่อน เพื่อนกลุ่มนี้ที่มาเลือกไพ่นะคะ โอ้ย ทั้งไพ่ใบที่เลือกมานะคะ แล้วก็ไพ่ที่เป็น Oracle สถานการณ์ของคุณ vibration ของคุณ energy ของคุณในช่วงนี้นะ ซิสมองเห็นว่าเหมือนคุณอยู่ในกรงนะคะ คุณอยู่ในรั้วรอบขอบชิด และคุณมีความรู้สึกว่า หญ้าข้างนอกมันสวยดี ทุ่งกว้างข้างนอกเนี่ยมันน่าออกไปวิ่งเล่นดี งานการที่คุณทำอยู่ตอนนี้คุณเหมือนกับรู้สึกว่า มันตัน หรือคุณอยากเติบโต คุณอยากมีอิสระ คุณอยากโบยบิน คุณอยากทำอะไรได้มากกว่านี้ คุณอยากออกไปเผชิญโลกภายนอกนะคะ ที่ที่คุณอยู่ตรงนี้งานที่คุณทำอยู่ตรงนี้ มันก็เหมือนกับว่ามั่นคงดีนะ มีเงิน มีเกียรติ มีฐานะ แล้วก็มีความพึงพอใจในหลายๆด้านที่ support ชีวิตคุณมาตลอด แต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณอยากโต คุณอยากได้อิสระ คุณอยากไปเผชิญโลกกว้าง คุณอยากเจออะไรใหม่ๆนะคะ และซิสมีความรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายกับการใส่หน้ากากของผู้คนที่รายล้อมอยู่รอบตัวคุณในบริบทที่คุณทำงานอยู่ตอนนี้นะคะ ให้ดูหน้าไพ่ นี่คือสิ่งที่ซิสอ่านได้ว่า energy ของคุณ สถานการณ์ของคุณในตอนนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ขอไพ่ทาโร่นะ ว่าจะมา confirm energy ของคุณอย่างไร เพื่อที่จะดูว่าคำตอบนี้ใช่ของคุณจริงๆหรือเปล่าในวันนี้คลิปนี้ที่คุณมาเจอนะคะ ขอดูอีกพลังงานของคุณเป็นอย่างไร โอ้ คุณสองจิตสองใจลังเลใจนะคะ ในเวลานี้ คุณรู้สึก เหมือนกับว่าเป็นทุกข์ใจกับการทำงานตรงนี้อย่างมากนะคะ บอกเลยว่า2บาท2ดาบออกมา 5 เหรียญออกมานะคะ และไม่มีใจรักในสิ่งที่ทำอยู่ในเวลานี้ ซิสไม่ได้พูดไปเรื่อยนะคะ ซิสมีไพ่อ้างอิงนะคะ แล้วก็สามารถให้ดูหน้าไพ่ได้ด้วยนะคะ เริ่มเป็นอาจารย์แม่แล้ว <laughs> โอเค คุณกำลังทุกข์ใจกับงานนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าถ้าตัวเองคิดจะลาออกเนี่ยมันจะดีไหมนะ ไปดูกันค่ะว่าจะดีหรือเปล่า ถ้าคุณเลือกที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง การลาออกจากงานตรงนี้เนี่ยจะลาออกดีไหม คุณรู้สึกผิดหวังกับอะไรบางอย่างที่ เหมือนกับว่ามันถึงเวลาที่คุณควรจะได้แต่คุณไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เช่น มันถึงเวลาที่คุณจะปรับตำแหน่ง หรือน่าจะได้รับการโปรโมท หรือน่าจะได้ดีลนี้ หรือน่าจะได้โปรเจกต์นี้มาดูแลนะคะ คุณไม่ได้ คุณพลาดตรงนั้นไป แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่มันอยู่เบื้องลึกตรงนั้นที่คุณไม่ได้นะคะ และคุณก็เกิดอาการเหมือนกับไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ตรงนี้นะคะ คุณเหนื่อยแล้ว คุณเบื่อแล้ว คุณไม่อยากสู้รบตบมือต่อไปแล้ว ซิเห็นแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ energy ของคุณแบบ ไม่อยาก ไม่ตั้งใจอะ แบบมีความรู้สึกว่า มันผิดหวังนะคะ แล้วก็แบบไม่อยากทุ่มเทกับงาน หรือไม่อยากทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นชั้นอยู่ในเวลานี้มันเหมือนหมดแรงนะคะ ไม่ค่อยอยากหืออยากอืออยากคุยกับใครเลยแม้กระทั่งเจ้านายก็ไม่อยากเข้าไปพบนะคะ โอเค ซิสเห็นคุณกำลัง healing ตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่มรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างชัดเจนอะว่า ฉันไม่เก่งพอเหรอ ฉันทำไม่ดีพอเหรอ ไอเดียของฉันแบบไม่ได้เรื่องเหรอ หรือความสามารถฉันไม่พอเหรอ คุณเริ่มรู้สึก ถอดใจ แล้วก็เสีย self อะเสีย self นะคะ แล้วถ้าเกิดคุณจะไปจากตรงนี้ คุณจะลาออกดีไหม โอกาสยังไม่มานะคะ โอกาสยังไม่เปิด มันได้แต่เหมือนกับว่าถ้าคุณลาออกตอนนี้คุณจะไปค้างนะคะ จะไปค้างเติ่งหรืออยู่ในสภาวะที่ ยังไม่มีงานรองรับ หรือถ้าคุณได้งานอื่นเข้ามาปุบปับปัจจุบันในช่วงเนี้ย พอคุณไปทำมันก็ยังไม่ใช่งานที่จะอยู่นิ่งได้ในระยะยาว มันจะเป็นแค่งานทางผ่านนะคะซิเห็นแบบนั้นนะ ลาออกจากงานตอนนี้ดีไหม มันหนักเหลือเกิน มันเหนื่อยเหลือเกิน ตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์ยังไม่เป็นใจนะคะ ให้อดทนทำที่ตรงนี้ไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนกลุ่มนี้นะ ถ้าไม่มีใจรักก็เอาซะว่าเราทำแล้วเราได้ประสบการณ์ เราทำแล้วเราได้เงินเดือน เรายังมีอยู่มีกินมีใช้จากงานตรงนี้ ถ้าคุณเจ็บปวดเสียใจก็ healing ตัวเอง และให้หันไปมองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นว่า โอเค มันอาจจะมีบางอย่างผิดพลาด หรือมันอาจจะเป็นที่ตัวเราเอง มีอะไรที่เราพอจะรับผิดชอบได้ ปรับปรุงตัวเองได้ เรียนรู้ได้จากหน้างานตรงนี้ มันจะเป็นผลดีกับคุณมากกว่าการหนีปัญหาและลาออกนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนงานนะ ยังไม่เข้าทางคุณค่ะ คุณยังจะไม่ได้รับการ support ใดๆจาก คนรอบข้างหรือแบบไม่มีเส้นไม่มีสาย หรือสายสัมพันธ์นี่แหละแบบเพื่อนคนรู้จักคนที่เคยไปดีลงานเขาจะดึงเราไปทำด้วยอะไรแบบนี้แต่มันยังไม่ flow มันยังไม่ smooth นะคะ มันจะไปค้างเติ่งและไม่ได้ดั่งที่ตกลงกันไว้ ไพ่ทุกใบออกมาให้ซิสพูดได้อย่างนั้นนะคะ อย่าเพิ่งเริ่มต้น ให้คุณ searching จิตใจตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองก่อน นิ่งกับตัวเองให้มากพอ แล้วก็กลับมาดูที่ตัวเองนะคะว่าเราเรียนรู้อะไรได้จากตรงนี้ เราพัฒนาอะไรจากตรงนี้ได้บ้าง ในระยะเวลาที่คุณรอคอยการเปลี่ยนแปลง หรือถ้าคุณอยากเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ แต่มันไม่ใช่ตอนนี้นะคะหนึ่งเหรียญออกมาให้ซิสเห็นนะ แต่ว่ามันยังกลับหัวอยู่นะคะ ให้เรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาก่อน ให้ energy ดีๆของคุณกลับมาก่อน ให้คุณกลับมามั่นใจในตัวเองก่อน และไปหรือลาออกในสภาวะที่ตัวเราเข้มแข็งพอ และตัวเราไปแบบสบายใจ ไม่ได้ไปเพราะติดค้างอะไรหรือน้อยใจใครหรือน้อยใจองค์กรนะคะ ให้ไปด้วยความสง่าผ่าเผยฉันได้งานใหม่แล้วที่มันโอเคกับฉันมากกว่าเงินดีกว่า มีอะไรท้าทายมากกว่าแล้วฉันก็มีความมั่นใจว่าฉันไปทำได้โอเค ประมาณนั้นเลยนะจ๊ะตัวไม่งั้นถ้าคุณไปตอนนี้เนี่ย คุณจะได้แต่ มันเหมือนกับว่า นกถูกปล่อยจากกรงอะนะ มันได้แค่อิสระทางความคิดทางจิตใจ แต่ด้วย practical หรือสิ่งจริงๆที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ที่สามารถบอกคุณได้ว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ให้คุณจัดการกับตัวเองก่อน และระยะเวลาที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงเนี้ย รีบ healing ตัวเอง รีบ เรียกกำลังใจตัวเองกลับมาใหม่ เรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาใหม่ และเมื่อไหร่ vibration ของคุณดี คุณจะดึงดูดงานที่ดีกว่าเดิมเข้ามาด้วยค่ะ โอเค จบแล้วค่ะ ใครอยากอ่านไพ่ส่วนตัวมาเรียนกับซิสนะคะ รีบลงทะเบียนเรียนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเรียนกันแล้วปลายเดือนนี้วันที่ 24 นะคะ ไปดูรายละเอียดกันได้ที่ชุมชน และก็ถ้ามั่นใจไลน์มาทักมาลงทะเบียนได้เลยนะคะ ในเวลานี้ วันนี้ซิสไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตัวเลือกนี้นะคะ ไพ่ใบที่2ไปดูกันว่า ตอนนี้พลังงานของเพื่อนที่มาเลือกกลุ่มนี้เป็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน คุณเป็นอย่างไรบ้าง จะได้รู้ว่าคำตอบกล่องนี้ใช่ของคุณจริงๆไหมนะคะ Energy ตรงกันไหม Seven จักรา จักระที่ 7 โอเค ซิสมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณเต็มที่เต็มอิ่มกับงานนะคะ กับสังคมนี้นะ มันเหมือนกับว่า ตื่นรู้เข้าใจดีเห็นอะไรทะลุปรุโปร่งนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคนเรื่องของ community แล้วมาทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ ถ้าเป็น energy ของที่ทำงานก็คือว่าคุณมีความรู้สึกว่า ที่นี่ คุณเข้าใจทุกอย่างดีแล้ว คุณเรียนรู้ คนงานสังคมแบบ เต็มที่อ่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ใจสลายอ่ะ เหมือนกับ ไว้ใจใครไม่ได้เลย หรือผิดหวังกับความจริงใจหรือการทุ่มเทที่เราให้ผู้คนรอบๆตัวไปโดยเฉพาะใน บริบทของการงานหรือหน้าที่การงานหรือที่ทำงานนะคะซิเห็นประมาณนั้นนะทีนี้มาดู ไพ่ทาโร่ สถานการณ์คุณเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ 5เหรียญออกมานะคะ 2ถ้วย คิงถือถ้วย และเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีเรื่องของความรักเข้ามาในที่ทำงานด้วย รักในที่ทำงานที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก toxic หรือผู้คนเอาไปติฉินนินทาเป็นไปได้นะคะ ซิเห็นประมาณนั้นแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์นะคะ คุณ อยู่ไม่ติดอะเหมือนกับอยู่ไม่ติดณจุดนี้นะ9เหรียญออกมากลับหัว8เหรียญออกมากลับหัวนะคะ และก็ควีนดาบออกมากลับหัว มันเหมือนกับว่าอะไรใดๆเนี่ยมันงุนงงไปหมดนะคะเหมือนมัน คือคุณมีความรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วณตรงนี้นะ ทั้งเรื่องของงาน ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ ทั้งเรื่องของอนาคตการเติบโต เหมือนคุณตัดสินใจได้ เหมือนคุณเข้าใจอะไรดี ด้วยตัวของคุณเองณเวลานี้กับบริบทที่เกิดขึ้นรอบๆตัวคุณนะคะ มีภาระมีความหนักใจ มองไม่เห็นความเป็นไปได้ที่จะอยู่ตรงนี้ต่อ แล้วก็ขาดความสุขขาดความพึงพอใจกับงานตรงนี้อย่างมากนะคะ เหมือนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนนะคะ เพื่อนคอยที่จะตอดเราเล็กตอดเราน้อยอยู่ตลอดเวลา ให้เรารู้สึกว่า เหมือนวางใจใครไม่ได้หรือเล่าอะไรที่มันเป็น secret ให้กับคนที่ทำงานเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ใช่เพื่อนเราจริงๆมันอารมณ์นั้นเหมือนเขาพร้อมที่จะหักหลัง แล้วคุณเองก็รู้สึกเสียใจ เหมือนเอาเรื่องเราไปเมาส์ต่ออารมณ์นั้นนะคะ คิงเหรียญก็ออกมากลับหัวสถานการณ์ไม่สู้ดีนะ และคุณไม่ค่อยพอใจกับบริบทที่อยู่จุดนี้อะ ถ้าเปลี่ยนงานจะดีไหมณตอนนี้ เปลี่ยนงานจะดีไหมณตอนนี้ 3เหรียญออกมา The Fool กลับหัว ดีค่ะ แต่ คุณต้องมีที่ปรึกษา คืออาจจะต้องไป หา counseling เรื่องอาชีพนะคะ อาจจะเป็นเอเจนต์หางานให้คุณ หรือ คนที่คุณเคยทำงานอยู่ด้วย หรือเพื่อนคุณ หรือ connection ของคุณที่สนิทสนมกับคุณ แล้วก็รู้ว่าคุณมีความสามารถอะไรนะคะ โดยที่ คุณจะไม่ได้ออกแบบ โล่งๆ แบบออกแบบไม่วางแผน ออกแบบฉุกละหุกปุ๊บปั๊บลาออกเลย อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ คุณต้องมีการปรึกษา มีการวางแผน แล้วก็มีการเตรียมการพอสมควรนะคะ ก่อนที่จะออกนะคะ ก่อนที่จะลาออก ไม่ใช่ก่อนที่จะออก ออกไปไหน <laughs> ออกไปนอกบ้าน ไม่ใช่ โอเค ซิสเห็นว่าคุณเริ่มทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็กำลังรอจังหวะนะคะ ว่าไปแน่ ตูไปแน่ อะไรเงี้ยนะ ยิ่งถ้ามาเจอ <laughs> คำถาม คำตอบนี้กับตัวเลือกนี้ที่คุณมาเล่นกับซิสเนี่ยนะคะ ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า เอาละเว้ย มั่นใจแล้วว่ายังไงก็ต้องไปต่อ คุณจะไม่เหมือนกับไม่พยายามที่จะซ่อม อะไรใดๆนะที่ทำงานตรงนี้แล้วนะคะ เหมือนกับรอเวลาไปอย่างเดียวนะ Judgment ณตอนนี้ซิสมีความรู้สึกว่าคุณรู้แล้วว่า มันเต็มอิ่มกับงานตรงนี้และ เหมือนคุณก็ไปสมัครงานไว้แล้วด้วยนะคะ และนอกจากสมัครงานอย่างเดียวซิสแนะนำให้คุณหาที่ปรึกษาหาเอเจนต์ให้คุณช่วยคุณหางานนะคะ มันจะง่ายขึ้นสำหรับคุณแล้วก็จะได้งานเร็วขึ้นไวขึ้น เหมือนกับสื่อสารให้ตรงจุดไปหาคนที่ professional ในเรื่องนี้นะคะ ให้ได้งานที่ตรงใจตรงจุดแล้วก็รวดเร็วซิสว่าคุณอยู่ในจุดที่เป็นไปได้และทำได้นะคะ คุณอาจจะต้องตัดใจในเรื่องของความรักออกไปก่อนนะคะ แล้วก็มาโฟกัสอยู่ที่กับการเป็นตัวของตัวเองและ ลุยกับปัญหาที่เกิดขึ้นหรือกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่หรือกับสิ่งที่กำลังคาใจว่าจะออกดีหรือไม่ออกดีจะย้ายงานดีหรือไม่ย้ายงานดี ย้ายดีค่ะและไพ่ใบที่ดึงดูดคุณมาที่คุณเลือกนะคะมันคือไพ่ของการออกเดินทาง journey มันถึงเวลาที่คุณจะต้องไปแล้วล่ะ ต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องอื่นที่มาผลักดันให้คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้การย้ายงานครั้งนี้เนี่ย แล้วไพ่ที่ออกมาใบแรกๆเลยคือจักราที่7เนี่ย มันเป็นการตื่นรู้ว่าถึงเวลาละฉันจบกับที่นี่ละและสถานการณ์สิ่งแวดล้อมผู้คนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลทำให้คุณถึงจุดตัดใจแค่นั้นเองซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นตัวแปรอะไรที่สำคัญอะไรกับชีวิตคุณนักหนาแต่มันก็เป็น บริบทหรือเป็นช่วงจังหวะที่อยากจะส่งคุณให้เดินหรือ ดันคุณให้แบบออกไปข้างหน้าได้แล้วออกไปข้างนอกได้แล้วไปเติบโตได้แล้วไปเจออะไรใหม่ๆได้แล้วอย่าอยู่ตรงนี้ต่อไปเลยมันไม่โตนะคะมันตันแล้วก็จักรวาลหรือสิ่งต่างๆก็กำลังส่งทุกอย่างเข้ามาผลักดันคุณให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและให้คุณกล้าที่จะไปต่อนะต่อให้คุณไม่กล้าคุณ ยังรู้สึกหวั่นๆใจนะคะแต่สถานการณ์มันยิ่งทำให้คุณเอาวะไปเว้ยลุยเว้ยอารมณ์นั้นนะคะโอเค ขอบคุณค่ะที่ดูกันมาจนจบนะคะและถ้าใครอยากเรียนอ่านไพ่ด้วยตัวเองให้เป็นนะคะซิสเปิดคอร์สสอนคุณแล้วนะคะและซิสจะสอนให้คุณเข้าใจไพ่ได้โดยไม่ต้องท่องจำและก็จะมีอะไรสนุกๆในคลาสอีกเยอะเลยค่ะที่ซิสเตรียมเอาไว้ช่วยเหลือคุณและก็มากกว่าเรื่องของการอ่านไพ่นะคะคุณจะได้รู้จักตัวเองเข้าถึงตัวเองได้มากขึ้นด้วยวันนี้ซิสไปก่อนค่ะไปดูรายละเอียดได้ที่ชุมชนนะคะ บ๊ายบาย ตัวเลือกนี้นะคะไพ่ใบนี้ ตัวเลือกที่ 3 มาดูกันค่ะเรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนงานดีไหมนะ ขอดู energy ของคุณนะคะ จะได้รู้ว่าตัวเลือกนี้ใช่ของคุณในวันนี้ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ไหม คลิปนี้ทุกคลิปในchannel ของ Sis เป็น timeless นะคะ เป็นคลิปที่ใช่สำหรับคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่นะคะ อะไรไม่ใช่ก็ปล่อยไปนะคะ ไม่ต้อง serious The Temple Path Energy ของเพื่อนกลุ่มนี้เป็นอย่างไร Deceit Victory ซิสมีความรู้สึกว่าคุณกำลัง เหมือนพยายามจะเอาชนะมารด้วยความดีนะคะ หรือเหมือนแบบเราต้องนิ่ง นิ่งสยบ แบบหมู่มารที่แบบ มากวนใจกวนชีวิตเรานะคะ ซิสเห็นเรื่องของ ความเป็น คนที่แบบ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ใน ความรู้สึกที่มันนิ่งเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ ไม่อยากทะเลาะ กับใครหรือแบบ ต้องการความสงบสุขในชีวิตต้องการความสงบสุขในจิตใจและหมู่มารก็มาวุ่นวายกวนใจคุณอยู่เรื่อยๆนะคะและได้ความนิ่งในความดีในความเป็นผู้ใหญ่ในความอดทนของคุณน่ะเหมือนคุณสามารถที่จะชนะ อุปสรรคทุกๆอย่างที่เข้ามาได้ที่เห็น energy ของ ผู้ตื่นรู้ ผู้ที่มีวุฒิภาวะนะคะแล้วก็ ไม่ หมู่มารมาปั่นป่วนคุณนะอาจจะทำให้แค่คุณระคายเคืองอะแต่คุณไม่เจ็บปวดคุณไม่ล้มพังภาพแค่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อแต่ก็คุณเอาชนะใจตัวเองได้ เหมือนหมาเห่าไม่เห่าตอบหมากัดไม่กัดตอบอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ซิสเปล่า metaphor นะคะ ซิสไม่ได้เปรียบเปรยอะไรนะคะ ที่ไปดูต่อว่า energy ของคุณเป็นยังไงซิสขอดูอีก คุณรู้สึกมีความมั่นคงในจิตใจนะคะ คุณรู้จักที่จะใช้คำพูดและการสื่อสารนะคะ แล้วก็คุณอยู่ในจุดที่ว่า คุณมีคุณค่า คุณรู้ตัว และงานที่คุณทำอยู่ตรงนี้ คุณมีความรู้สึกว่า คุณยังไม่ได้ใช้ความสามารถหรือใช้คุณค่าของคุณอย่างเต็มที่ เพราะคนที่อยู่รอบๆตัวคุณหรือคนที่ กำลังใช้งานคุณหรือบอสคุณหรืออะไรเนี่ย ไม่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าคุณมีดีกว่านี้ ใช้งานคุณแบบว่าไม่ตรงงานหรือแบบ ไม่สามารถดึงศักยภาพของคุณออกมาได้เต็มที่นะคะซิเห็นประมาณนั้น คือ เขาไม่รู้ว่ามีเพชรอยู่ในมือ และก็ไม่รู้ว่าคุณจะส่องแสงประกายแวววาวได้ด้วยตัวเรือนอันไหนนะคะ เขาไม่รู้จักใช้นะคะ เขาตาไม่ถึง ใช้คนไม่ถูกงาน ใช้งานไม่ถูกคน หรือแบบว่า มองคนไม่ขาด ไม่รู้ว่าคนนี้ควรจะทำอะไรเหมาะจะทำอะไรในลักษณะแบบนั้นนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันเหมือนยังไม่ใช่ที่ของคุณซะทีเดียวนะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร คุณเรื่อยๆนะคะ คุณแบบว่าไม่สู้รบปรบมืออะไรกับใคร ทำงานของตัวเองไปเป็นหน้าตักของตัวเอง ตามความรับผิดชอบของตัวเอง คุณไม่อินกับสิ่งที่ทำมากนัก แต่คุณรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ คุณก็เคลียร์หน้าที่ให้จบๆไปในแต่ละวัน แล้วก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องเปลือง energy ไม่ต้องไปไฟท์เอาอะไรกับใครนะคะ ซิเห็นแบบนั้น <coughs> คุณเป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะ คนรอบตัวคุณไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหนหรือมา ด้วยท่าทีแบบไหนหรือมาหลอกใช้คุณยังไง คุณก็เหมือนกับหลับตาข้างหนึ่งโอเค ได้ อยากหลอกใช้ฉันก็ได้ ฉันทำให้ก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณโง่ให้เขาหลอก แต่แค่คุณ ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็ทำงานของคุณต่อไป เพราะว่าคุณเป็นคนใจดีด้วยหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็ ขี้เกียจ จะหาเรื่อง ขัดแย้งปวดหัว เปลืองเนื้อเปลืองตัวเปลือง energy นะคะ อารมณ์นั้น คุณก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้ากับใครก็ได้นะคะ ในที่ทำงาน โดยรวมแล้วคุณมีจุดเด่นผู้คนชอบคุณนะคะ ผู้คนชอบคุณ แต่ก็ไม่วายคุณก็ อาจจะมีคนหมั่นไส้หรือพยายามเลื่อยขาเก้าอี้คุณอยู่นะคะ เพราะว่า คุณมีบริวารมากพอตัวนะคะ ที่เห็นประมาณนั้น คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ว่าเป็นหัวหน้างาน แต่ว่าเป็นหัวหน้างานระดับกลางกลางๆนะคะ ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้านายระดับบนๆได้นะ ก็มีคนในระดับล่างๆหรือระดับเดียวกันกับคุณหรือระดับบนที่เห็นแววของคุณแล้วกลัวว่าคุณจะแซงหน้านะคะ ก็ พยายามปัดแข้งปัดขาคุณอยู่นะ ซิสมองเห็นแบบนี้นะ แล้วก็คุณมีทางเลือกมีโอกาสดีๆอีกมากมาย เพียงแต่ว่าคุณอยู่ตรงนี้เพราะคุณเหมือนเป็นคนสมถะนะคะ แล้วคุณก็ ไม่ใช่คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความทะเยอทะยานมากมายนะคะ คุณ ชอบความสงบสุขในชีวิตและจิตใจประมาณนั้นนะ แล้วยังไงจะย้ายงานตอนนี้จะดีไหม จะเปลี่ยนงานจะดีไหม ก็ยังเป็นจุดที่เหมือนกับว่าถ้าคุณอยากจะไปจริงๆคุณจะไปได้นะคะ แต่ดูเหมือนคุณก็ไม่ได้อยากไปไหนเพราะคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเหมือนกับคุณก็ ยังไม่ถึงขั้นพีกอะว่าไม่เอาละไม่อยู่ละไปดีกว่าน้อยใจ หรืออยากไปทำอะไรที่มันโลดโผนมากกว่านี้ คุณแค่นั่งคิดแค่คิดขำๆหรือคุณเข้ามาดูคลิปนี้มาลองเสี่ยงทายคลิปนี้แบบลองดูขำๆอะไม่ได้ซีเรียสอยากได้คำตอบจริงจังซิสรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงบอกซิสด้วยนะคอมเมนต์บอกซิสด้วย คุณเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมานะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็เลยกลายเป็นคนที่แบบแบกรับเอาความทุกข์ไว้กับตัวเองหรือแบกรับอะไรไว้กับตัวเองเพราะว่า คุณไม่ค่อยปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเท่าไหร่อ่ะคุณยอมคนนะคะ ดูเหมือนคุณเป็นคนยอมคน คนรักคุณก็มีคนคอยสนับสนุนคุณก็มีคนคอยปกป้องคุณก็มีนะคะ ในขณะเดียวกันก็มี หมู่มารมาผจญอยู่เรื่อยๆนะคะถ้าคุณทำใจได้คุณก็เป็น The Emperor นะคะ ที่สามารถจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้คุณนิ่งแล้วอะซิสมองเหมือนกับว่าคุณนิ่งแล้วแล้วก็มันยังไม่ถึงจังหวะที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของงานและหน้างานตรงนี้ซิสก็เห็นว่าคุณก็ทำได้เรื่อยๆคุณก็ยังอยู่ได้เรื่อยๆในขณะเดียวกันมันก็เหมือนกับว่า คุณเองก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้อะเพราะคุณอยู่ เหนือหมู่มารอะ <laughs> ซิสมีความรู้สึกว่ามีทั้ง The Emperor มีทั้ง Queen เหรียญนะคะแล้วก็ไพ่ Victory ออกมาแบบเนี้ยทำให้ซิสบอกได้ว่าคุณอยู่ได้ ใครที่เข้ามาแกล้งคุณหรือมาทำอะไรคุณเดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองไปทั้งนั้นนะคะถ้าคิดจะเปลี่ยนงานเพราะคนเนี่ยยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้เปลี่ยนนะคะที่นี่ก็ยังดีอยู่ยังตอบโจทย์ในชีวิตของคุณหลายๆอย่างและดูเหมือนคุณก็ยังไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมายเรื่องราวที่เข้ามากวนใจในแต่ละช่วงแต่ละเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพราะซิสมีความรู้สึกว่าคุณมาทัวร์ระดับหนึ่งและคุณก็ รู้เกมหรืออ่านเกมออกว่าโลกนี้มันก็อย่างนี้แหละคนมันก็อย่างนี้แหละคุณไม่ซีเรียสจริงจังกับความสัมพันธ์ที่อยู่ในที่ทำงานคุณแค่คุณเป็นคนดี เพื่อความดีเพื่อสิ่งดีๆที่คุณทำในแต่ละวันคุณแฮปปี้คุณพอใจและคุณก็อยู่ได้และความดีก็ปกป้องคุ้มครองคุณประมาณนั้นนะคะเท่าที่ซิสเห็นนะ My dear friends คุณไปอยู่ไหนคุณก็อยู่ได้อะ คุณอยู่ที่นี่ก็มีคนรักคุณนะคะถ้าคุณจะไปที่ใหม่คนที่นี่ก็เสียดายคุณและที่ใหม่ก็จะรักคุณคือชีวิตคุณแบบไหลได้เรื่อยๆตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะอาการนั้นและถ้าเพื่อนกลุ่มนี้มาถามว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมนะ แล้วแต่คุณเลยตามใจคุณเลย ถ้าคุณจะไปคุณก็ไปได้นะคะ จะรอดูอีกสักหน่อย จนกว่าจะได้อะไรที่โดนใจจริงก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพื่อนกลุ่มนี้นะ โอเคซิสเห็นประมาณนั้น ใครอยากเรียนอ่านไพ่ส่วนตัวนะคะซิสเปิดคอร์สสอนแล้วนะคะ ทาง Zoom ออนไลน์ เรียนกันสดๆ 6 ชั่วโมงค่ะ รับรองว่าสนุกและคุณจะได้รู้จักไพ่ทาโร่มากยิ่งขึ้นว่าเขามีภาษาของเขาเอง และซิสสามารถสอนให้คุณเข้าใจไพ่ได้ โดยไม่ต้องท่องจำค่ะ วันนี้ซิสไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย